สบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มาในมื้อนี้ในหัวข้อที่ว่า แม่ อยากเป็นหัวหน้าวง เอฟ ซี ลูก อยากผลักดันให้เป็น ผู้นำทีมงาน สรุปแล้วจะฮุบเอาวงสองให้ได้แม่นบ่ หัวข้อนี้เรื่องราวนี้เป็นศิลปินคนใด เฮาพากัน ไปรับชมรับฟัง และพากันไปเดากันได้เลยเนาะ ดังที่พวกเฮาฮู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะศิลปินในวงสอง จะมีคน ดังมีหน้ามีตาก็บ่แม่นน้อยๆคนมี สามสี่ คนค่อนข้างว่ามีชื่อเสียงอยู่ในหั้นที่พวกเฮาฮู้เนาะคือพระเอกท็อป ก้อยชลินีสองคนนี้ถูกแต่งตั้งปั้นแต่งมาให้เป็นผู้นำ ทีมงานอยู่แล้ว ต่อมารุ่นน้องที่ดังไต่เต้ากันขึ้นมาก็คือมิว สองมาก็คือออมแอม เนาะออมแอมแล้วก็โซเฟีย หรือสิมีแต่เท่านั้นแหละอีกผู้นึงก็ค่อนข้างว่าดังอยู่แต่บ่ขอเอ่ยชื่อซะ คันค่อยเอ่ยชื่อก็สิหาว่าค่อยซักซึกเข้าบ้านแนวนั้นแนวนี้ ในฐานะที่ค่อยเป็นสื่อผู้เฮ็ดสื่อ เนาะ ก็ขออุบไว้หั่นแหละแต่ว่าทุกคน เอฟ ซี คงจะเข้าใจแต่ก่อนจะไปเว้าไป ถึงเรื่องราวนั้น ก็มาสรุปเรื่องราวเมื่อคืนนี้ที่เจบ่าวลาวไป ไปร่วมงานบุญประเพณีการไหลเรือไฟซึ่งเขาจัดทุกๆปีหลังจากออกพรรษาหนึ่งมื้อ ระยะทางสองกิโลเจบ่าวลาวย่างไปห้าร้อยเมตร ลอยกลับ ไปตอนเขาบอกว่าพอเขามอบหมายให้เจบ่าวลาว หิ้วลำโพงนะ ลำโพงคิวสิบสอง พวกเจ้าคิดว่ามันหนักส่ำใด คันคิวแปดคิวเก้าค่อยก็พอว่าอยู่อันนี้ซิวคิวสิบสอง เกือบมับ หนักก็เลยลอยหนีเนาะ แล้วก็ความสวยความงามก็ เป็นแบบบ้านๆสไตล์ของมรดกโลก เนาะคำว่ามรดกโลกนี่บ่สามารถเอาความทันสมัยไปปะปนใส่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ฉะนั้นต้องพื้นบ้านห้าสิบทันสมัยห้าสิบบวกปนเปกันไปและโครงสร้างของ เรือไฟ ส่วนใหญ่แล้วเขาระบุให้เป็นไม้ไผ่ เนาะผสมผสานกับลวดแต่ส่วนใหญ่จะให้ใช้ไม้ไผ่เนาะอันนี้สรุป สรุปบุญประเพณีการไหลเรือไฟทางหลวงพระบางเนาะบัดนี้มาต่อใส่หัวข้อของพวกเขานั่นเนาะ ดังที่เฮาฮู้กันดีแล้วว่าในช่วงมื้อที่ผ่านมานี่อ่าทั้งผู้จัดการมาเดี่ยวที่ผู้ที่ถูกมอบหมายจากบอสโจไปให้คุมอยู่ที่วงสอง ได้ออกมาเคลื่อนไหว เนาะออกมาเคลื่อนไหวมีใจความก็คือดังที่พวกเฮาเฮ็ดคลิปไปแล้วไปย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่เจบ่าวลาวเฮ็ดไปคลิปนั้นแล้วจะฮู้แล้วจะเข้าใจเนาะแล้วมามือวานนี้ตื่มกามีหลายช่องยูทูบเบอร์ที่พากันออกมาเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มี เอฟ ซี ของศิลปินบางคนเนาะอยากพยายามยกย่อปอปั้นศิลปินของตนเองขึ้นไปเทียบเท่ากับพระเอกท็อปอยากให้เป็นถึงผู้นำทีมงานว่าซั่นด้วยเหตุผลอย่างฮู้บ่พวกเจ้า เอฟ ซี ทุกคนอันเหตุผลแบบขี้เลื่อยเหตุผลแบบตื้นตื้นเหตุผลที่เจบ่าวลาวเฮ็ดคลิปด่าเขาที่ผ่านมานั่นแหละมันเป็นเหตุผลเดิมๆเหตุผลของเด็กน้อยประถมสาเหตุที่เขาอยากยกศิลปินคนนั้นเป็นหัวหน้าทีมงานก็คือด้วยว่าน้องมีมาลัยหลายกว่าหมู่ว่าซั่นแล้วอันที่สองมาน้องสามารถดึงเจ้าภาพมาจ้างงานเพียงแต่งานเดียวเท่านั้นจากเลื่อนขั้นให้เป็นผู้นำทีมงานตายแล้วกูตาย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 คันมีแม่ฮัก เอฟ ซี เป็นแนวนี้คันมีพ่อฮักเป็นแนวนี้สู่อย่าสู้มีเลยบ่ต้องสู่ยาสู้มีอายเด็กน้อยประถมเขาเด็กน้อยอมหัวโป้มือนี่มันก็ยังหูคิดกว่าแต่ทุกครั้งถ้าเฮาเฮ็ดคลิปแบบนี้แม่จะมี เอฟ ซี ของเขานั่นว่าให้เฮาไปกัดไปแซะเอามาสร้างประเด็นเฮ็ดหยังพวกข้อยบ่สร้างประเด็นแต่พวกเจ้าพากันไปคอมเมนต์ว่อนในกลุ่มของพวกเจ้าแล้ว เอฟ ซี บ่แม่นน้อยๆมันก็แพร่ลามไปคือเก่าข่าวสารมันก็ไปคือเก่าถึงว่าซุมข้อยบ่ออกมาเฮ็ดแล้วมันเป็นตาให้พวกข้อยออกมาเฮ็ดบ่พวกข้อยออกมาเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าไปกัดไปแซะพวกเจ้าเอามาเฮ็ดเพื่อเตือนสติพวกเจ้าได้เตือนสติพวกเจ้าด้วยความฮักความแพงด้วยว่าวงหนึ่งวงสองนี่เป็นเครือญาติเดียวกันเครือข่ายเดียวกันพวกข้อยก็บ่อยากให้พวกเจ้าคิดอย่างเกินเลยถ้าพวกเจ้าคิดแบบนี้พากันปฏิบัติตัวแบบนี้ไปจักหน่อยหนึ่งผู้บริหารเขาสิเสกหัวหนีแล้วจะบ่มีเวทีให้พวกเจ้าหาอยู่หากินดังนั้นการที่ข้อยออกมาเฮ็ดแนวนี้เพื่อว่าเตือนสติพวกเจ้าสิ่งใดควรสิ่งใดบ่ควรตอนนี้คือมันบ่ทันฮอดเวลาเทื่อเนาะถ้าฮอดเวลาเจ้าความดังพอเจ้าคุณภาพดีเตะตาคณะผู้บริหารเขาห้ามจะเอาเจ้าขึ้นไปอยู่ดอกอันผู้นำทีมงานนั่นนะคะแนนแต่สร้างสรรค์ผลงานไปเนาะสิ่งใดที่เจ้าของวงเขาบ่เอ่ยพวกเจ้าอย่าสู้นิ่งติงถ้าพวกเจ้านิ่งติงมันก็จะกลายเป็นล้ำหน้ากายตาเฮ็ดเกินโต ถ้าเกินโตแนวนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของวงตัวจริง เบิ่งแล้วมันบ่งามหูบ่งามตาเด้ เนาะ อันนี้คือเรื่องของ เอฟ ซี ของลูกบัดนี้ บัดนี้ต่อใส่เรื่องของแม่ในหัวข้อ อันผู้เป็นแม่ก็บ่น้อยหน้า เอฟ ซี เป็นแม่แต่เสือก ไปก้าวก่าย ผู้บริหารไปก้าวก่ายทีมงานไปก้าวก่าย ข้อกำหนดกฎระเบียบต่างๆไปก้าวก่ายถึงอีหยังต่างๆเรื่องสคอกซักคลิปทั้งผู้บริหารเขาพากัน จัดกันเกี่ยมการตกการแต่งการมอบหมายมาเรียบร้อยผู้เป็นแม่ก็โอ้ย เข้าไปยุ่งเข้าไปก้าวก่ายทำตัวคือตัวเองเป็นหัวหน้าวงบ่แพ้กับ เอฟ ซี ของลูก เฮ็ดแนวนี้ มันบ่เหมาะสมเนาะ มันบ่เหมาะสม จนมีหลายคอมเมนต์เอาไปเปรียบเทียมเปรียบเทียบใส่กับแม่ของแม่นักร้องดังของวงหนึ่ง ว่าอยู่เป็นอันเรื่องเวียกการเวียกงานเรื่องการ ภายในวง แม่คนนี้เราบ่แตะต้องเราบ่เกี่ยวข้องเราบ่เอ่ยแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่สคริปต์ศิลปิน อ่าของลูกสาวตนเองเราก็บ่มีวันที่จะไปยุ่งเกี่ยวนำเขาเพราะเราบ่ฮู้เราบ่มีหน้าที่ในนั้นหน้าที่ของเราคือดูแลลูกดูแลมาลัยตกแต่งมาลัยเฮ็ดมาลัยให้กับลูก เออเฝ้าตอกเฝ้าเต้นหน้าที่เรา มีแต่ส่ำนี้ เพราะเราบ่มีตำแหน่งใดๆอยู่ในวง เราเข้ามาอยู่ในหลัง หลังเวทีได้ก็เพราะลูกสาวลูกสาวเป็นผู้เฮ็ดเวียกให้กับวงเราบ่ได้เฮ็ดเวียกกับวงฉะนั้นเราจะบ่เกี่ยวข้องบ่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นสร้างมาแตกต่างกันเหลือเกิน จากแม่ของศิลปินอยู่วงสอง เฮ็ดได้ จึงเข้าไปก้าวก่ายทำตัวเป็นเจ้าของวงขนาดนั้น จนเฮ็ดให้คณะผู้บริหารงานจนออกมาเคลื่อนไหวต่างๆนานา พวกเจ้าคงจะคิด พ้อว่าแม่นผู้ใด สาเหตุนี้บ่มื้อวันนี้ บอสโจจึงส่งพ่อกานต์ชัยเข้ามาดูแลวงสองเข้ามาดูแลเบิ่งการเคลื่อนไหวของวงสองน่าจะเป็น ด้วยเหตุการณ์นี้หรือบ่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอามาเว้ามาเล่าให้กันสั้นๆอ่าไปนี่ไปได้ยินข่าวข่าวออกมาแล้วเจบ่าวลาวก็เอามา มาขยายความเนาะข้อมูลหัวข้ออาจจะคือกัน แต่วิธีการเล่าวิธีการ ขยายความอาจจะแตกต่างจากช่อง YouTube ของช่องอื่นเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมีคำคิดคำเห็นแนวใดก็พากันส่งมาบอกเจบ่าวลาวเด้อถ้ามีคำตำหนิติชมแนวใดอยากให้ช่องของเจบ่าวลาวเดินในรูปแบบใดก็สามารถตำหนิติเตือนมาได้เจบ่าวลาวพร้อมเอาไปปรับปรุงและปฏิบัติสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจบ่าวลาวที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สบายดี